คงไม่ตามแล้วล่ะ
ไม่ตามไม่ตามไป
ตัวอะไรเฮ้ย
เสียงเสียงนะเสียง
เสียงเหรอ
อะไร
เสียง
ไป สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Poppy Playtime เออ
เอ อ
อันนี้ภาคแรกนะตอนนี้มันออกมาทั้งหมดสามภาคแล้ว
อ๋อ โอเค
เราไม่เคยเล่นภาคแรกเลยวันนี้เราจะลองกลับมาเล่นภาคแรกดูว่ามันจะสนุกแค่ไหนก่อนจะไปเริ่มเล่นกันทุกคนฝากทุกคนกดไลค์คนละไลค์ก่อนนะครับแล้วไปดูกันเลยครับผมไป
เออ ไป ไป
เฮ้ยทุกคนตอนนี้เราเข้ามาในที่ไหนมันคืออะไร
โอ้ มันนี่
มันเหมือนเหมือนสวนสนุกปะ
ดูดิดูดิดูดิพ่อดู
นี่มันคือเจ้าฮักกี้หรือเปล่า
อ๋อมันชื่อฮักกี้เหรอ
มันชื่อฮักกี้แล้วตัวสีฟ้าเนี่ยเอออันนี้น่าจะเป็นโรงงาน หรืออะไร
เฮ้ยเฮ้ยตรง
แต่ทำไมมันหลอนจังเลย
ตรงนั้นมีรูปภาพอะไรสักอย่างเนี่ย
นี่ไง
อ๋ออันนี้คือป๊อปปี้ป่ะ
Poppy want to play ต้องการเล่นหรอ
อ๋อ
นี่คือเจ้าป๊อปปี้สุดน่ารัก
โอ้ เห็น
โอเค enter
กดอีเหรอ
โอเคไม่ได้อะ
แล้วเหมือนมีสีอยู่นะคืออะไร
นี่หรอ
เลือกสี
อ๋อมันน่าจะเป็นรหัสหรือเปล่าคิดว่านะ
โอ้
การที่เราจะเข้าไปในห้องนี้ได้มันจะต้องมีรหัสก่อน
อ๋อมันต้องหาสีเนาะ
หลากสี
ปกติจะเป็นเลขอันนี้เป็นสี
ใช่
แปลกฮะ
ไม่ใช่
กีตาร์แค่ขี้มุกเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่คิดว่ามันเป็นขี้มูแต่ว่าก็ใช่อยู่ดี
โอเคเราได้เทป
อ๋อใส่เทป
หนึ่งอันครับ แล้วน่าจะต้องใส่นี่แหละเครื่องสีเขียวกับเทปสีเขียวใส่เข้าไป
ใช่ ปึ๊บปึ๊บโอเค
ปึ๊บ ดูทีวี
มาแล้ว
มีเทเลทับบี้โผล่ออกมา
Hi,
ไม่ใช่แล้วอันนี้มัน
my name is Leith Pierre, and I'm
Poppy Playtime
โอ
the head of
เอ้ย Playtime
เค
innovation here at the Playtime Co.
Playtime
Toy.
มัน
เราต้องเราต้องดูนะ
ไม่ต้องดูแหละขี้เกียจ
Seeing this, then you're trespassing.
เออ
ลองสำรวจต่อ
รอรอมา
โอ้เฮ้ยประตูนี้เปิดได้เฮ้ย
โอ้อันนี้เปิดได้เลย
เฮ้ย
อะไร
อันนี้มันคือจุดขายพวกตุ๊กตาหรือเปล่า
อ๋อ เออใช่
อันนี้
เสียงอะไรอ่ะ
บุกกี้บูธเหรอ
เสียงรถไฟ
อ๋อมีรถไฟด้วย เจ๋งดีฮะ
มันจะเป็นพวก
เฮ้ยฮักกี้หายไป
ตุ๊กตามันหายเหรอ
สามอันสามสามตัวเลย
หนึ่ง
เฮ้ยแล้วหุ่นยนต์
แต่ทำไมมันดูเละเทะไปหมดเลย
หนึ่งสอง
มันเละเทะไปหมดแล้ว
สาม
ตุ๊กตาไม่อยู่สักตัวหนึ่ง
โอ้โห
มีแต่รถไฟที่มันวิ่งวนอยู่
จริงคงไม่มีที่สิ้นสุดแล้วมั้ง
เฮ้ยแต่เดี๋ยวเฮ้ยคุณดูดิ
อ๋อเขียวเขียวเขียวชมพูเหลืองแดง
ชมพู เฮ้ยมันอาจจะเป็นรหัสนะ
เฮ้ยลองดูเขียวชมพู
เขียวชมพูเหลืองแดง
ลองดู
ลองไปดู
เขียวชมพูเหลืองแดง
เขียว เขียวชมพูเหลืองแดงเหรอ
อุ้ย โอเคใช่เดี๋ยวกดเขียวก่อน
ใช่ เขียว
เขียว
ชมพูเหลืองแดง
ชมพู
แดง
โอเคเปิดถูกต้อง
โอเคใช่มันคือรหัส มันคือรหัส <coughs> ในการเปิด
พ่อพ่อดูในที่
เฮ้ยมือเทปเลยฮะ
เออ
มีเทปเหรอ
ไม่มันมีไอ้ที่ใส่เทป
นี่
คิว
นู่นไง
ไงนี่ไง
โห
ใส่เทปเข้าไป
หัก หักง่ายๆ
ใส่เทป
ปึ๊บ
เออ
อุ้ย
โอ้โห
เออ
คืออะไรอะ Playtime
Playtime
บริษัท Playtime Grab Pack อ๋อ
เพตด มีแกร็บแพ็ก
มันคือเครื่องมือในการช่วย หยิบจับสิ่งของ
อ๋อ อ๋ออ๋อแบบยืดได้ใช่ไหม
ใช่ อันนี้สายรัด โอเค เมื่อใส่ เมื่อคุณสวมใส่แล้ว มือคุณจะยืดยาวเป็นแม่นาคพระโขนง
อ๋อ
สามารถหยิบจับสิ่งของใน้ระยะไกลได้
อ๋อโอ
โอเค
โอ้ยแสดงว่ามันสะดวกสบายเนาะ
ใช่ โอ้หยิบมาใกล้ๆได้แบบนี้ โอเค แล้วก็ <coughs> สิ่งของชิ้นเล็ก หรือชิ้นใหญ่เหรออ๋อถ้าชิ้นใหญ่ หยิบหัวคน
ฮะ
อ้าว
เอ้า
ถ้าหยิบหัวคน หัวคนหลุด
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
โอเค แล้วก็แปะผนัง ยืดได้เหรอ
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ thank you เก็บเลยแล้วกัน
thank you มาเขาแค่บอกว่า
ปึ๊บ
ปึ๊บ
โอเค
โอ้คืออะไร
เปิดประตู โอ้ เปิดกระจกออกมา นี่แหละ
เก็บ
เออโอ้โอ้
ได้มาแล้ว
ได้ไปแล้วแต่ทำไมเรามีข้างเดียวแฮะ
ในรูปมันมีสองข้างนะ ในวิดีโออ่ะ
ใช่มันมีแต่นี้มันมีแค่ข้างเดียวแฮะ
โอเค
แต่เราเรา
อ๋อ
อ๋อ นี่ไง
ต้องหา
ลากได้
เราต้องหามา
อื
ให้ครบ
ม
เราต้องหาไม้ครบเหรอ
โอ้มันดึงได้จับได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยแฮะ
โอเค ใช่
โอ้โห
นี่ตุ๊กตาอะไรอ่ะ
ตุ๊กตาอะไรอ่ะ
พังแล้ว
หมาปะ
เฮ้ยคุณดูนั่น
เฮ้ย
โอ้โอ้
สีเดียวกับมือของเราเลย
เฮ้ยใช่ใช่ใช่ลองลองดูซิลองดูซิ
ฮึบ เฮ้ยใช่
เฮ้ยชาร์จ
ใช่ใช่ใช่
ชาร์จชาร์จชาร์จปึ๊บ
เปิด อ๋อ ประตูเปิด
เปิด
โอเค แล้วเราเข้าทางไหนล่ะ
เพทามาหรือยังจ๊ะ
เอ้า ทำไมมันเข้าไม่ได้ล่ะ
อ้าว
ไม่ได้เข้าทางนี้หรอกเหรอ
โอ้
อ๋อ กระโดดได้
โอ้กระโดด
เฮ้ย
โอ้ย
หวัดดี
นี่มัน นี่มันฮักกี้วอกกี้ดิ
ฮักกี้วอกกี้คืออะไร
ดึงหัวมันได้ไหม
ฮักกี้วอกเออมันมันชื่ออะไรอ่ะ
นี่ไง อ๋อ นี่คือ
โอ้เดี๋ยวนะ
ตุ๊กตาของมัน
เฮ้ย
ยิ้มสวยเชียว
ลอง
ปากเหมือนไส้กรอกเลย
ยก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 อีกอันหนึ่งนี้ยกได้เปล่า
นี่ไง ยกได้
เออได้แล้วยกยกตัวมันได้ปะ
ยกตัวนี้ได้ไหม
อือ
อุ้ยไม่ได้ทำได้แค่
ตั้งแต่ตัวใหญ่มาก
สัมผัส ตัวสูง อย่างกับเปรต Siren Head
โอ้โห
ไฟเล่นเถอะ
อ๋อ อันนี้มันต้อง
แต่เราขาดสีแดงไง
มันต้องมีอีกมือนึง
แล้วเอา
เราจะหาจากไหนอ่ะ
แล้วเอาสีนี้มาเป็นสีแดงกันเป็นสีรุ้ง
<laughs> นี่
นี่ประตูนี้น่าจะเข้าประตูนี้
ใช่ใช่โอ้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 ไฟดับแฮะ
เอา เกิดอะไรขึ้น
เราจะหรือเราต้องไป
มันต้องเข้าไปที่ power หรือเปล่า
น่าจะเข้าไปที่ห้องนี้
แต่เมื่อกี้ได้ยินเสียงแบบ
เอ้า เมื่อกี้ได้ยินเสียงเหมือนกุญแจหล่น
ใช่แบบจิ้งๆอย่างเงี้ย
อ้าว
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
ทำไมมันยังมันแกว่งอยู่อ่ะ
เฮ้ย
มันแกว่งอยู่อ่ะ
หรือเราต้องเออ
หยิบ
ใช่ใช่
โอเค
โอ้โห
หยิบกุญแจเพื่อมาเปิด
โคตรอย่างง่ายอ่ะ
เปิดเลยเหรอ
โอเค เปิดได้แล้ว Staff only
เฮ้ย staff only แค่พนักงานเท่านั้น
คืออะไรอ่ะ
เฉพาะพนักงาน
แต่นี่เปิดไม่ได้แฮะ
พลังพลังงาน
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยพ่อดูดิมี
นี่ไง
อันนี้คือ
มี มี
อุ้ย
มีหลายสีเบบีสีชมพู
มันมี
มีสีชมพูด้วย
โอ้มีสีชมพูด้วยอันนี้ชื่ออะไรอ่ะ
มีสีเขียวด้วยนะ
มีสีเขียวด้วยเหรอ อันนี้คืออะไร ไฮ ไฟฟ้าแรงสูง
ใช่ แต่เราก็จับแต่เราก็ไม่เป็นไรอยู่ดี
อื
เพราะเราไม่ได้ใช้มือจับไง
ม
เออใช่จริงด้วยเฮ้ยอะไรแฮะ
เราใช้เครื่องมือ มือ
ดึงออกมา
อืม
อุ้ย
โอ้ยพัง
อุ้ย
เปิดออกมาน่า
เลย แก๊ส
เล่มหนึ่ง
จะต้อง โอเค
โอ้มันชาร์จได้แฮะ
น่าจะต้องใช้มือเพื่อไป
ชาร์จ
โดนเสาไฟ
อันนี้เหรอ โอ้แล้วไงต่อ
โอเค แล้วเสาไฟอยู่ไหนอีก
หาอ๋อต้องหา
ใช่ต้องหาเสาไฟ
นั่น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 จะแล้ว
นี่ไง ปึ๊บโอเคเฮ้ยสว่างกลับเหมือนเดิมเลย
เออ โอ้ยตื่น
ถ้างั้นเราออกไปข้างนอกได้แล้วล่ะ
เอ๊ น่าจะได้แล้วแหละโอเคเปิดไป
เปิดประตูออกมา
ฮะ
ฮะ
ไอตัวนั้นหายไปฮักกี้วักกี้หายไป
เฮ้ย ฮักกี้หาย
กระโดดไปได้ไหม
ฮักกี้วอกกี้หนึ่งเก้าแปดสี่หรือสี่
สื่อ
หนึ่งเก้าแปดสี่
ก็ไปสื่อ
คือปีเกิดของมันเหรอ
วันเกิดของมันแล้วจ้า
โอเค พลังงานใช้ได้แล้วก็เปิดประตู
อุ้ย
เอ๊กลับ
ได้
กลัวกลัว
มาแล้ว
ทำไมดีไหม
เฮ้ยอะไรอะ
ทำไม
Make a friend
make friend
สร้างเพื่อนเหรอ เฮ้ย
เฮ้ย
มืออะไรเมื่อกี้
เหมือนฮักกี้มันเข้าไปทางนั้นนะ
ไปทางไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเขียนว่าอะไรอะ to hell
To hell
เหมือนลงนรกเหรอ
โอ้โหโอเค งั้นไปทางนี้แหละ
<laughs>
แต่ทางนี้ก็เหมือน อุ้ย
โอ้ย แค่ควันแค่ควันใจเย็น
โอ้ย แค่ควัน แต่ก็ทำให้ตกใจได้เหมือนกัน
ใช่
อันนี้น่าจะเป็นโซนซ่อมบำรุงนะ กีตาร์ปิดตาทำไมล่ะ
กลัวดิ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่น่ามีอะไร
มี โอ้โอ้โหโอ้ยชน
โอ้ ชนทีโอ้โหแข็งแกร่งมาก
อันนี้คือเครื่องเล่นเทป
เจ็บมาก
แต่ไม่มีเทปนะ
แต่ไม่มีเทป ลองไปหาข้างบนดูก่อน
เราลองเอาตัวเราใส่เข้าไปไหม
ไม่ได
ไม่ใช่แล้ว
้
เผื่อเผื่อเราใส่
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
เสื้อสีส้มไป
คืออะไรอ่ะ
นี่คือแท่ง อ๋อ เก็บแท่งมา
ฮะอะ
เก็บมาทำอะไร
เก็บแท่งมา
คืออะไรแฮะ
ใส่ในนี้เหรออ๋อ
อ๋
อ๋อ
จะ
อ
ต้องไปหาแดง
ต้องหา
ใช่
เหลืองเขียวโอ้ไฟจราจร
เฮ้ย ผมเห็น ผมเห็นเขียวไกลๆเลย
แรง
โอ้ยจืดวะ
ถึงไหม
น่าจะถึงอยู่นะเอาใกล้ใกล้กว่านี้เหรอ
ไม่โดนเหรอ
ไม่ถึงแล้วฮะ
โอเค อาจจะต้องลงไปข้างล่าง ลงได้ไหมเนี่ย
ลงเออ
ลงเปิบโอเค
โอเค
ทำไมเราเฮ้ย
โอ้ยนั่นไง
นี่
มีเด็กด้วย
ไหน
เนี่ยเด็ก
โอ้หัวเด็กแฮะ
เฮ้
เอ๊ะ
มันเป็นแค่ตุ๊กตาหรือเปล่า
ทำไมมันเหมือนจริงจังเลยอะ
เขาอาจจะสร้างดีโอ้ยตรงนั้นก็มีอีกอันหนึ่งแฮะ
โอเค
อ๋อมันเก็บทีเดียวได้เลย
อ๋อเก็บทีเดียวได้ สีเขียวอีกอันนึง
โอ้ยสบาย
ไม่ต้องเดินหลายรอบ โอเค
เออโอเค
อะ
ที่เหลือจะต้องขึ้น
คดีง่ายๆเหรอ
ตกขึ้นไปยังไงก่อน
อ๋อ นี่มีประตู
โอ้
เลื่อน
โอ้เลื่อนเออ
เออ
เลื่อน อืดออกแรงหน่อยพวกเรา
โอ้ เออโอเค
โอเค
มีเพื่อนไหมตัวเองอ่ะ
ไม่มีเอ๋อ๋อ
มี
เอ๊ะ
เราเข้ามาทางนี้
ทางเดิมใช่ใช่
โอเคครับ ขึ้นบันไดไป ปั๊บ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 
ปั๊บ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 
เห็นเออสีฟ้าฟ้า
เฮ้ย มันเสียงอะไรปั๊บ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 อะเฮ้ย
อย่างเราเดินเฮ้ย ฮักกี้นี่นะใช่
มันแอบมองเราอยู่ เดี๋ยวใส่นี้ก่อน
เมื่อกี้ใส่สะดุ้งสะดุ้งเลยอ่ะ
โอเค
แดง เหลืองเขียว
ใส่ไปแล้ว เกิดอะไรขึ้น
อะไร
เฮ้ย ขาคีบ มันไปคีบอะไรอะ
ที่อะไร
เป็นกล่องเหรอ
สีแดง
คีบอะไรมา
คืออะไรเล่นตู้คีบเหรอหรืออะไร
เหมือนตู้คีบตุ๊กตาเลย
คืออะไรวะมือสีแดงเหรอ
เฮ้ยอ๋อ
อ๋อเอยเอามาตรงนั้นสิ
อาจจะเป็นมืออีกข้างหนึ่ง
ใช่
นี่ไง
ใครได้มาแล้วเก็บสิ
อ๋อ
โอเคได้แล้วทั้งสองข้าง
ได้สองมือ
นี่ไง
เปิด
ฟ้าแดง
โอเคฟ้า
ฟ้า
แด
แดง
แดง
ง
โอ้ชาร์จ
เปิด
ชาแดด
แล้วเสร็จแล้วก็เปิด
เขาบอกว่าคนห้ามเข้าไปนะ
แล้วก็อยากเข้าดิ
แต่ก็อยากเข้าอยู่ดี
ยิ่งห้ามยิ่งยุอยู่ดี
โอเคลองเข้าไปดู ไปครับ ตอนนี้อยู่ในสายพาน โอ
โอ้ย
้ย
อุ้ยสไลเดอร์ไหม
อะไรอะ do not enter เอาห้ามไปทางนี้เหรอ โอเคสีแดงเหรอ หรือไปทางนี้
ชาชาจะ ไม่ไปทางเกียร์
ไปทางนี้เหรอเฮ้ยขึ้นไม่ได้โอ้ย
โอ้ขึ้นได้อยู่
เฮ้ยขึ้นได้ไหม
ไม่น่าจะได้นะ
เฮ้ยมันลื่นอะ
แต่มันไหลอ่ะ
หรือมันต้องปิดอะไรหรือเปล่า
อ๋อมันมีทางนี้ด้วยลองไปดูก่อน
โอเค
แล้วถ้ามี
เอ๊ะ
อาจจะต้องใช้ไฟฟ้าหรืออะไรบางอย่าง
ไฟฟรีมีไหมไฟ
เอ๊ะ
ไฟฟรีไม่มีมีแต่
ฟรีอ่ะ
ไฟฟรี
ไฟฟ้า
นี่ไง โอ้ชาร์จแล้วเอามาเกี่ยววะ มันต้องเกี่ยวดิ ต้องเอาเดิน ต้องไปเกี่ยว
เกี่ยวเหรอโอเคเกี่ยวกับสายไฟนี้
เออนั่นแหละ
โอเค แล้วก็ โอเคโอเคทำงาน้ต่อไหลไปแล้ว
เอ๊ะโอ ร้อยเออ
มันคือสายพานในการผลิต
ใส่ฟานซูชิเปล่า
ไม่ใช่ซูชิสายพานนะเตรียมตะเกียบเอาไว้ให้ดี
โอ้ไม่ใช่แล้ว
วาซาบิด้วยเตรียมจิ้มได้เลยในนี้มืดมากทุกคน
เราไม่มีไฟฉายให้เลยนะ
โอ้ เอ้ยโอ้ย
เฮ้ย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 อะไร
คืออะไรสัญญาณเตือน
มีของ
เตือนอีกแล้ว
เฮ้ยมันมีของตกลงมา
มีเหมือนหัวตุ๊กตา โอเค
โอ้ย
อาจจะเป็นพวกชิ้นส่วน
ชิ้นส่วนที่แปลกปลอมอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
อุ้ยออกมา อุ้ย
อุ้ยที่ไหนอะ
ตอนนี้เหมือนจะเป็น
Made a friend
ที่ผลิตตุ๊กตาแน่นอน
โอ้เออใช่
นี่แหละ เขาบอกอะไรอะ
คืออะไร Nobody live without a toy
จะไม่มีใครออกไปถ้าไม่ได้มีตุ๊กตาหรอใช่ไหม
จะไม่มีใครออกไปเหรอ
ใช่ใช่ใช่
นี่ไง
จะไม่มีใครออกไปถ้าไม่มีเหมือนของเล่นอะ
อันนี้อะ โยก โยกได้ไหม
เออ
เปิดไม่ได้หรอมันอาจจะต้องเปิดว่ะ
ต้องโยกเหรอ
พี่ชายช่วยหนูด้วย
แต่เดี๋ยวดูก่อนนี่ไง มันเหมือน มันเหมือนสายพาน
แต่เมื่อกี้มันมันมีบันไดนะ
อ๋อบันได
Need power ต้องใช้พลังงาน
นี่ power โอเคกีตาร์เราจะต้องไปหาพลังงานเหรอ
ใช่พลัง
พี่ตันบอกว่าให้ขึ้นไปข้างบน
เพราะมันมีบันไดไง
ใช่ คนไหน ถ้ามีวอกกี้วอกกี้
ลองขึ้น
เออ
อ่ะ
อ่ะ
อุ้ยมีเทปอีกแล้ว
สีชมพูอีกแล้ว
เฮ้ย
นี่เหรอโอเคดึงได้เฮ้ย
โอเคอ๋อดึงได้ง่ายๆเลย อะไรอ่ะ
ไม่
เหมือนเทปอุ้ยน่าจะ
เท
โอเคใช่ใช่ใช่
ใช่
เอาใส่สีชมพูไม่
ใช่โอเค
ตอนแรก ไม่แต่
สีชมพูหวานแหววเลย
ไม่แต่ อันหนึ่ง
So,
มือ
สีฟ้า
Stella, what made you want to work at the Playtime Co.
อัน หนึ่ง อันสอง
Factory?
มันมีหลายสีลูก
สีเหลือง
Playing with toys when I was young.
มันมีหลายสีพวกวิดีโออ่ะ
No.
โอเค นี่เหรอ
เอา
เออต้องไปยังไงอะ
อะ
ก็เดินอ้อมไปสิ
วนทางนี้เหรอ
อันสาม
เออ แล้วก็วนขวาอีกไม่ใช่กลับไปก่อน
สีชมพู
อุ้ย
กลับไปก่อนนู่นซ้ายเนี่ย
อ๋อนี่เหรอ
มองไม่เห็นหรือไง
เฮ้ยทำไมตรงนี้มันเดินยากจัง โอเค ได้แล้ว
ไม่ก็ก็จะติด
โอเค ไป เปิดได้แล้วเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างสิ
เย่สักที
ลงไปดูข้างล่างกีตาร์ พอเปิดได้แล้วลูกเราจะได้ออกจาก
เฮ้ย
โรงงานแห่งนี้สักที
โรงงานตุ๊กตาหลอน
ฮะ พ่อ
ว่าไง
แป๊บนึง
ทำไม
ดูข้างล่าง
ไม่ก็ปกติดีนะ
ทำไมอะ มีไรไม่มีไร โอเค
เอ๊ะสับไม่ได้
โอ้ยังไม่ได้เหรอ
แล้วถ้ามี
ต้องกด power
แล้วถ้ามีตัวอะไรโผล่มา
มีก็มีสิ
เหมือนกดแล้ว
จะได้พาเราออกจากที่นี่ไงเฮ้ย
เฮ้ยอ๋อมันตาเปิด
นี่ไง อ๋อมันทำงาน ทำงานแล้ว
แต่โรงงานมันน่ารักมากเลยนะที่เนี่ย
เปิด
น่ารักแต่น่ากลัว
คือน่ารักแต่น่ากลัวหมายความว่ายังไง
ออกมาหนึ่งชิ้นแล้ว
สับอีกใช่ไหม
อีกชิ้นหนึ่ง
เออ
อีกชิ้นหนึ่งโอเค
เออ
แต่ละอย่างรวมตัวกันเข้าไปมีหัวมีตัว
ไหล ตูด
นี่คือเส้นทางการผลิต
โอ้ มันเขาไปหยดไม่ไอ้บอยอะไรบด
เข้าไป ไม่ได้บดน่าจะไปประกอบในนี้นะ
โอ้
ให้เราเรารอดู
นั่นเข้าไปแล้ว
แต่ขนาดโรงงานเขาก็ยังทำแบบให้มันแบบ
น่ารักตะมูตะมีอ้อนี่ถึงตรงนี้แล้ว
มาแล้วมาแล้วอ๋อเปิดปาก
ประตูเปิด
มาแล้ว
อ๋อหุยทำสีมา คือตุ๊กตาอะไรเหมือนแมวหรืออะไรอ่ะ
ออกมาเป็น ออกมาเป็นพวก
เสือ
อุ้ยน่ารักอยู่
โอ้น่ารักน่ารัก
โอเคน่าจะต้องไปประกอบตรงนี้ต่อ
ออกมาจากห้องสี แล้วสุดท้ายก็จะออกมาตรงนี้หรือเปล่าประกอบกันเลยอะ
นี่น่าจะออกมาตรงนี้ เข้าไปเลยแล้วเจอกันเจ้าตุ๊กตา
มาแล้วมาแล้ว
นี่มันเข้ามันมันมันน่าจะอ้อมโอ้โห ทำไมประตูมันปิดดังจังอะ
แบบตึบตึบเลยนี่มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วกีตาร์
มาออกมาเป็นตัวอะไรอ่ะ
พี่ตันออกมาเป็นตัวเลยยืนแล้วเฮ้ย
โอ้ยเออ
เลเซอร์อะ
ตัวจับอะไรผิดแบบความผิดปกติอะไรเงี้ยนะแบบ
อ๋อ ว่าแบบชิ้นงานผลิตออกมาได้คุณภาพหรือเปล่า
โอ้ยออกมาน่ารักอยู่นะ
เฮ้ย
น่ารักน่ารักออกมาเลย รออยู่ตรงนี้
มาแล้ว
รีบมา
มาเร็วมาเร็ว
อุ้ยอยากเห็นแล้วอยากเห็นชัดๆ
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว ว้าอุ้ยน่ารักน่ารักมาก
อุ้ย น่ารักอยู่ หยิบมา
เอามาทำงาน
น่าจะต้องเอาไปใส่ตรงนี้แหละ
น่ารักมากหูหูน่ารักมาก
ขโมยเหรอ
นี่ไง
น่ารักที่มี
โอ้ใส่มาแล้ว scanning
อุ้ยนั่งดีๆหน่อย
น่ารักที่มีมาก
เคยต้อนรับรับแล้ว โอ้มา
ต้อนรับสู่เอเรรา
มันเปิดไม่ได้อะ
อันนี้ to hell เราไม่ไปละกันอ๋อเรากลับโอ้ย
ภูเขา
อุ้ยน่ากลัวมาก
อุ้ยทำไงอะ
ไม่รู้ปีนดิปีนดิไม่ไปถึงบันไดหรือเปล่า
นี่หรือเปล่า นี่
ไปดิไปดิ
โอเค
โอเคโอเค
อุ้ยมีไฟฉายแล้ว รีบไป
รีบไปรีบไปรีบไป
มันจะตามมาหรือเปล่า
คงไม่ตามแล้วล่ะ
ไม่ตามไม่ตามเฮ้ย
ตัวอะไรเฮ้ย
เสียงเสียงเรา
เสียงอะไร
เรื่องอะไร
เสียงเสียง
ว้าย
ตกใจหมดเลย
อุ้ย
เออ
อุ้ยมันโผล่มาข้างหน้าเลยอะ
โอ้ย โอ้ยน่าเจ็บจมูกเลยอ่ะ
เจ็บจมูกเลยเหรอ โอเคตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
ไม่สะดุ้งเลยอ่ะ
เออฟื้นแล้ว
เมื่อกี้ตุยเย่ไปแล้ว โอเค
เอ
เดี๋ยวมันจะมาที่คนเตรียมตัว โอเค
เออโอเคมาแล้ว
เห็นแล้ววิ่ง
วิ่งวิ่งแบบวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูน
วิ่งเข้าไปหลบในนี้ โอเค
แต่ว่าตอนสุดท้ายต้องเลี้ยวขวานะ
เป็นไปได้รอบอกด้วย
เที่ยว
นี่ไงโอเคไปทางนี้ แล้วไปต่อ โอเค เลี้ยวขวาอย่างที่กัปตันบอก อุ้ย อุ้ยอุ้ยมันตามมา
ตามตามหนูไหม ลงไปได้ไหม
เลี้ยวขวาไม่อยากหันหลังกลับไปมองเลยอ่ะ
ก็อย่าดิ
โอ้ย มันมา
บอกว่าไม่อยากหันกลับไปมองแต่ก็หันกลับไปมองไม่เข้าใจอ้าวทางตันไม่ใช่
โอเค เกือบติด แต่หลุดออกมาได้
เพราะสงบหลับแต่กลับมาได้
เลี้ยวไปก่อน ไปไปต่อ ทางออกอยู่ข้างหน้าหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้า โอ้ยมันต้องย่อ
โอ้โห
<laughs> น่ากลัวมาก
เนี่ย
ไอ้ของคุณนี่ใช่ของคุณกับตากันเนี่ย
แต่เมื่อกี้งงว่าไม่อยากหันกลับไปมองแต่หันกลับไปมองคืออะไร
ไม่รู้มันหันหันไปมองอัตโนมัติเลย
มันหนึ่งคัด
คัดคัด
คัดก่อน
เอามา สามสองหนึ่ง มาแล้วมันมาโอเคเหมือนเดิมครับ
เข้าไป
ต้องวิ่งหนีไปในนี้ โอเค
ชื้อเข้ามา
ไฟฉายทำงาน
ตัวปึ๊บเข้ามาปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
ปึ๊บ เลี้ยวขวาใช่ไหม
ใช่เสร็จแล้วเลี้ยวขวา
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้
อันนี้หรือเปล่า
ใช่อันนี้แหละ
โอเค จำได้แล้ว เลี้ยวแล้วก็ลงไป ลงหลุมไป ซ้ายขวา ได้ยินเสียงมันตามมาอยู่
อะไร
สไลด์ไปเลย
โอ
โอเค้ เลี้ยวอีกทีหนึ่ง
เกือบเกือบเกือบแล้ว
เกือบหลับแต่กลับมาได้
แล้วถ้าไม่กลับมาบ้านก็จะโดนจุ๊บเสียที
อันนี้ต้องย่อมากๆ
จะโดน ข้างหน้านี้ต้องย่อ
ย่อค่ะย่อ
โอเค ไปต่อ
แล้วถ้ามันย่อได้อะ
ใช่
มันก็ย่อตามมานั่นแหละ โอ้ยผิดทาง
อ่า
โอเคเปิดแล้ว
ไปเปิดแล้ว
อุ้ยอยู่ดีก็เปิดเอง
งงเลย
ใครจะหยุดล่ะไปต่อ
ไปไป
โอ้ยตรงนี้มันสโลมันสโลมากต้องกระโดด
ย่อ
โอ้
ไหลไปเลยจ้า
ยมาโอ้ว้าว
เฮ้ย โอ้
โอ้ยเกือบ
ย เอ้า
ก็ตกลงไปแล้วเรียบร้อย
โอเค
มีเลือดด้วยอะ
เฮ้ย ใช่
โอ้ my god
เรื่องของมันอะ
แล้วทำไมตุ๊กตามันมีเลือด
เออมันอาจจะมีชีวิตโอ้โหถ้าไล่ตามเราขนาดนั้นไม่ว่าคงมีชีวิตแหละพ่อ
นั่นไงไอ้สีไอ้ดอกไม้
มันมันน่าจะเป็นคนนั่นแหละ
อันนั้นคือทางประตูทางออกหรือเปล่า
คนที่ โดนกินไต
อ๋อ มีคนโดนกินเข้าไปเหรอ
แล้วมันจะมีเลือด
โอ
หรอ
เพ้ราะมันเดินได้
อ๋อเลือดเลือดของมันเหรอ เลือดของ
ใช่
นี่แหละประตูออก
คนเหรอ
หุยมีตุ๊กตาแขวนนี่เลยแบบที่เราได้มาเมื่อกี้
โอ้เออใช่แต่แต่มันเป็นแบบ
เฮ้ยทำไมมันผูกคอแบบนี้ล่ะ
น่ารักทุกอันเลยอ่ะ
ไม่รู้สิ ใช่
No run no stop go back หันหลังกลับไปเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องหรอกคงไม่ใช่หรอกมั้ง
เปิดประตู
เปิดดู
เฮ้ย
เอ๊ะ เหมือนเข้ามาใน
บ้านบ้านเรา
มันเป็นบ้านเหรอ
บ้าน เอ๊ะ
เฮ้ยมันมันแปลกๆอ่ะ ลงไปข้างล่างด้วย
เหมือนใช่บ้านเราเลยอ่ะ
โอ
เอ้๊ะ
ย
เป็นทางแบบ
ทางเดิน ได้ยินเสียงอะไรไหม
เสียงเหมือนแบบเขาเรียกว่าเพลงกล่อมเด็กอะแบบ
ใช่ มีบ้าน
เอ๊ะ
ถึงถึงเวลาของเราเหรอ
ประตู
เราเราเป็นเด็ก
ไม่ใช่
หรือเราเป็นผู้ใหญ่
ไม่รู้แต่เนี้ยเหมือนเหมือนบ้านของเด็กของเล่นเด็กอะ
ใช่
ข้างหน้านั้นคือ
คุณตกใจคิดว่าผีหลอก
ข้างหน้าคืออะไรเอ๊ะ
เปิดประตูเข้าไปเฮ้ยมีตุ๊กตา
เปิดประตูเข้าไป อะไรเออแอนนาเบลเหรอ
เจ้าตุ๊กตาป๊อปปี้ ตุ๊กตาป๊อปปี้
ไม่ใช่
นาเวลเนี่ย
เปิดมันไว้สิ
เปิด เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยป๊อปปี้
You opened my case.
ว่าจะ คุณเปิด เคสของฉัน
โอเคครับ ก็จบลงกันไปแล้วกับป๊อปปี้ภาคแรก เดี๋ยวใครอยากดูภาคสองฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ
อ้าว
เจอกันใหม่คลิปหน้า
ครับผม
บ๊ายบาย
ไปแล้ว
เจอกันบ๊ายบาย
บ๊ายบาย